สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของบ้านเขินตำบลเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมขับรถมาจากทางบ้านสบายนะครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่ บ้านเขินแล้วนะครับ นี่คือบ้านเขินตำบลเขินอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านเขินนี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากๆนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่แล้วก็ถือว่ามีความเจริญพอสมควรนะครับ หมู่บ้านนี้ ข้างหน้าเป็นวงเวียนนะครับ มีวงเวียนภายในหมู่บ้าน ของบ้านเขินเลยนะครับ นี่ครับวงเวียน น่าจะเป็น ศาลหลักเมืองของหมู่บ้านเลย นะครับ สังเกตดู ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เจริญครับ โรงเรียนอนุบาลน้ำเกลี้ยงนะครับ ก็อยู่ที่นี่นะครับ ไม่ได้ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่ครับเห็นป้ายไหมครับคุณผู้ชม โรงเรียนอนุบาล อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออก แล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดนัดนะครับ ของขายเยอะทีเดียวครับ นี่คือบ้านเขินตำบลเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษครับ
อีกสองร้อยเมตร วิ่งตรงต่อไป
ขวามือเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ โรงเรียนอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ มีช้างช้างนะครับ โรงเรียน
วิ่งตรงต่อไป
เดี๋ยวดูชื่อโรงเรียน โรงเรียนเขื่อนช้างวิทยาคารนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวา
โรงเรียนเขื่อนช้างวิทยาคารอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็อยู่ในบริเวณของบ้านเขินนี่เองนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศของบ้านเขินตำบลเขินอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ